สวัสดีครับผู้ชมที่เคารพทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Anime Variety ตำนานเทพกู้จักรวาล เนื้อหานำมาจากนิยาย เรามารับชมได้เลย ตอนที่ 17 กำแพงทารกวิญญาณพังทลาย ใบหน้าของเสียนชิงเอ๋อบิดเบี้ยวด้วยความโกรธและกลับกลายอัปลักษณ์ ร่างเล็กๆแบบเด็กสาวของนางพลันพองปูดขยายพร้อมกับส่งเสียงลั่นเปรียๆเมื่อขากระดูกเก้งก้างจำนวนมากแทงทะลุจากชุดของนางเหยียดย่ำบนพื้น ข้างหลังนางมีกรอบกระดูกงอกเงยขึ้นมาบิดร่างนางค่อมเบี้ยวลง กระดูกแขนของนางทิ่มแทงออกจากเลือดเนื้อเผยให้เห็นกรงเล็บแหลมคมแทนที่จะเป็นกระดูกนิ้ว งงกระดูกคล้ายเขากวางงอกทะลุจากหลังศีรษะนางใบหน้าของนางบิดเบี้ยวเป็นรูปลักษณ์อันน่าสยองร่างของนางยืดขยายยาวราวกับตะขาบตัวใหญ่ๆที่ประกอบจากโครงกระดูก เข้ามาข้างในเดี๋ยวนี้นางตะคอกเสียงบาดหูคล้ายกับมีสตรีนับพันกรีดร้องใส่แก้วหูเขาพร้อมๆกัน ฉินมู่จ้องมองตะขาบกระดูกความพิศวงประหลาดใจฉายบนใบหน้าของเขาครู่หนึ่ง ก่อนจะส่ายหัวช้าๆแล้วกล่าวไม่เข้า ตะขาบปีศาจกรีดร้องด้วยความโกรธเกรี้ยวขานับไม่ถ้วนของมันตะกุยพื้นเมื่อมันกดร่างเป็นวง เพื่อรวมแรงหมายทะลวงผ่าประตูวัดแต่ทว่าทุกครั้งที่ปีศาจตนนี้กระแทกถมใส่ประตู เกาะทั้งเกาะก็สั่นสะเทือนเมื่อโซ่อันล่ามผูกกับพุทธรูปสั่นไหวกรุกกริก ฉินมู่ไล่สายตามองตามโซ่เหล่านั้นอันปลายด้านหนึ่งของพวกมันจมอยู่ในน้ำอีกด้านหนึ่งพันรอบๆพุทธรูปปิดทององค์ใหญ่แล้วอ้อมมาพันธนาการปีศาจตะขาบอีกที ปลายโซ่นั้นเชื่อมกับห่วงทองอันรัดอยู่รอบๆร่างตะขาบทุกครั้งที่มันพยายามทลายประตูวัดออกมาโซ่ก็จะดึงรั้งมันกลับไปเสมอ ไม่ว่ามันจะใส่ยาเขี้ยวกางเล็บมาแค่ไหนก็มิอาจไปพ้นจากเขตประตูวัดได้แม้แต่ครึ่งก้าว ท่ามกลางความอึกทึกครึกโครมฉินมู่นั่งหันหลังไปจากวัดอย่างไม่ใส่ใจ แล้วเริ่มฝึกปรือวิชากายาเจ้าแดนดินสามอมตะเพื่อฟื้นฟูพละกำลัง ไม่นานนักความวุ่นวายอึกทึกเบื้องหลังเขาก็สงบลงไม่อาจจะหลุดพ้นจากพันธนาการไปได้ ปีศาจตนนั้นก็หันไปตะโกนด่าพุทธรูป ไอ้พระโล้น แกจับข้าขังไว้ที่นี่แล้วจะให้ข้าอดตายหรืออย่างไร เด็กเวรนี่มันไม่จุดธูปบูชาแกด้วยซ้ำทำไมแกไม่ปล่อยให้ข้าไปจับมันกินซัก ปีศาจตะขาบเลื้อยคลานรอบๆพุทธรูปด้วยความเดือดร้อนรำคาญใจ กวาดเอาโครงกระดูกที่มันซ่อนไว้หลังพุทธรูปกระเด็นกระจัดกระจาย ทว่าพุทธรูปก็ยังคงนิ่งไม่ไหวติง ฉินมู่ลอบเหลียวหลังไปดูแล้วรีบเบือนหน้ากลับมาด้วยความช็อก โครงกระดูกที่เห็นเป็นโครงกระดูกมนุษย์ทั้งนั้น จำนวนของมันนับไม่ถ้วนบอกไม่ถูกว่ามีกี่คนที่กลายเป็นเหยื่อปีศาจในวัดร้างแห่งนี้ ไม่นานเท่าไหร่ปีศาจในวัดก็สงบใจลง นางเก็บกวาดกระดูกเหล่านั้นไปซ่อนไว้เบื้องหลังพุทธรูปปิดทองอีกครั้ง จากนั้นเลื้อยคลานกลับไปที่ประตูทางเข้าแล้วเบิกตาแดงฉานจ้องฉินมู่ ไอ้พระโล้นเห็นไหมว่ามีเนื้ออร่อยอยู่ที่หน้าประตู เจ้าเข้าใจไหมเนื้อแสนอร่อยมาถึงหน้าประตู มันพึมพำจ้องมองอยากงับหัวของฉินมู่จนน้ำลายเยิ้มท่วมปาก อีกพักหนึ่งนางถึงแปลงร่างกลับเป็นเด็กผู้หญิงอันมีริ้วผ้าฉีกขาดของชุดเดิมนางพาดอยู่บนไหล่แค่พอปิดบังนางหัวเราะคิกคัก มาสิหนุ่มน้อยมาทำเรื่องสนุกสนุกกันเร็วเข้า ฉินมู่มีใจมั่นทำหูทวนลมกับการยั่วยวนของนาง เมื่อเรี่ยวแรงและปราณชีวิตของเขาฟื้นฟูกลับมาคืน เขาก็พบว่าการฝึกปรือวันนี้ได้ผลรุดหน้าอย่างมาก ใจของเขาเต้นเล็กน้อย เมื่อเขาคิดว่าจะลองรวบรวมปราณชีวิตและร่ายมนต์มารเพื่อทลายกำแพงทานกวิญญาณอีกครั้งหนึ่ง ชีเกิดตัวซาโมเยเวบเรบเรซาโมชีเกิดตัวบเรซาโมเยเว และเมื่อปราณชีวิตของเขาเริ่มพุ่งเข้าปะทะกำแพงทานกวิญญาณนั่นเอง เสียงครั่นครีนทุ้มต่ำก็ดังมาจากภายในวัด แสงสีแดงฉานพลันฉายส่องจากอัครประหลาดอันจารึกอยู่บนเนื้อสำริด ซ่อนใต้แผ่นทองเปลวปิดพุทธรูปแสงนั้นส่องทะลุทองคำเปลวส่งให้มันฉายโชนเป็นแสงทองเจิดจ้า ระหว่างการสั่นสะเทือนอย่างรุนแรงพุทธรูปปิดทองก็เปิดเปลือกตาขึ้นและเปล่งรังสีคุกคามรุนแรง เสียงตะโกนพลันคำรามอยู่ในหูฉินมู่ วิถีมารชั่วช้า กล้าดีอย่างไรถึงไร้มนต์มารต่อหน้าข้าผู้สูงส่งผู้นี้ไร้คือไร้แปร ตัวข้าผู้สูงส่งจะสยบเจ้าด้วยมนต์พุทธาสีหน้างุ่นง่านใจของปีศาจสาวพลันแปรเปลี่ยนเป็นตระหนก ไม่เชื่อหูพุทธรูปปิดทองคว้าจับโซ่แล้วดึงลากปีศาจตะขาบกลับเข้ามาโดยมิอาจขัดขืน ตึง ปีศาจสาวโดนบังคับคุกเข่าเบื้องหน้าพุทธรูปมิอาจกระดิกกระเดีย เกลือกกลิ้งหมอบลงต่อรัศมีหน้าเกรงขามที่แผ่จ้าจากพุทธรูปมากขึ้นทุกที พุทธรูปทองคำอ้าปากแล้วท่องบนศัพท์สำเนียงลึกลับอันคลับคล้ายกับพุทธองค์ตัวจริงไร้กล่าวคาถา โอมณีปัดเมหุงโอมณีปัดเมหุงโอมณีปัดเมหุง เมื่อได้ยินเสียงพุทธาปีศาจตะขาบก็ครวญครางด้วยความเจ็บปวด เมื่อรู้สึกเหมือนกับวิญญาณถูกบดขยี้ด้วยพลังอันมองไม่เห็นข้างนอกวัดนั้นเอง มนต์พุทธาก็เขย่าจิตฉินมู่และสะเทือนให้เขาผวา แต่ในขณะนั้นปราณชีวิตของเขาโถมไปถึงกำแพงทานกวิญญาณพอดี และเสียงเทพยดาจากสวรรค์ชั้นเก้าก็ร่ายสวนมาราวกับว่าทวยเทพท่องบนมนต์ของพวกเขา เสียงเทพและเสียงพุทธากวาดผ่านฉินมู่พร้อมๆกันสะท้อนกึกก้องเมื่อพวกมันปะทะกัน และลดทอนความกดดันที่มีต่อปราณชีวิตของฉินมู่ โอกาสดีอะไรอย่างนี้เขาคิด ฉวยจังหวะนั้นฉินมู่ผสมโรงตะโกนร่ายคาถามารด้วยความรวดเร็ว ฉีเกิดตัวซาโมเยเวบเรบเรซาโมฉีเกิดตัวบเรซาโมเยเวฉีเกิดตัวซาโมเยเวบเรบเรซาโมฉีเกิดตัวบเรซาโมเยเว เสียงพุทธาก้องสะท้อนมาจากวิหารดังขึ้นไปอีก โอมณีปัดเมหุงโอมณีปัดเมหุง ในขณะเดียวกันเสียงเทพจากสวรรค์ชั้นเก้าก็ดังจากจุดศูนย์กลางระหว่างคิ้วของฉินมู่ ทวีความดังแข่งกวนหมิงต้วนจิงอูซีจิงหยูเทียนซื่อตุ๋ยชี่เว่ยหลิงหนู เมื่อสามเสียงประสานผสมพลังอันกีดกันปราณชีวิตของเขา จากกำแพงทานกวิญญาณก็หายวับไปทันใด ฉินมู่เร่งเร้าวิชากายาเจ้าแดนดินสามอมตะถึงขีดสุด บุกอัดกำแพงด้วยพลังปราณทั้งหมดที่เขามี แล้วทะลวงมันให้ทะลุอย่างไม่หยุดยั้ง ราวกับคลื่นยักษ์จากแม่น้ำเชี่ยวกราดฟาดใส่ชายฝั่ง เสียงแตกหักดังลั่นจากกำแพงทานกวิญญาณของฉินมู่ มันพังทลายด้วยเสียงครึกโครมปล่อยให้กระแสปราณชีวิตโถมทะลักเข้าไปหาสมบัติเทวทานกวิญญาณของเขา ตามมาติดๆคือกระแสปราณชีวิตอันบ้าคลั่งทะลักทลายออกมาจากสมบัติเทวทานกวิญญาณ แล้วแผ่ซ่านไปทั่วร่างกายของเขา ปราณชีวิตเหล่านั้นถมทับเติมเต็มแม้กระทั่งเส้นขนและผิวหนังทำให้ขนทุกเส้นบนร่างเขาลุกชู กำแพงทานกวิญญาณของเขาพังทลายโดยสิ้นเชิง เขาทลายกำแพงสำเร็จ ผลลัพธ์ทำเอาฉินมู่อึ้งและหยุดการร่ายคาถามาร เสียงเทพหยุดยั้งตามไปด้วยและเมื่อปราศจากคู่ต่อสู้เสียงพุทธาจากพุทธรูปทองคำในวิหารก็เงียบสงบลงเช่นกัน พุทธรูปคืนกลับสู่สภาวะปกติอันแน่นิ่งไม่ไหวติง เหลือแต่เพียงปีศาจตะขาบที่นอนหมอบอยู่หน้าพุทธรูปนั้น กำแพงล่องหนที่ระหว่างคิ้วฉินมู่อันกีดกันเขา จากการปลุกสมบัติเทวทานกวิญญาณถูกทำลายลงไปในที่สุด และไม่มีอะไรกั้นขวางมิให้เขามองเห็นสมบัติเทวนั้น ข้าทลายกำแพงได้จริงหรือเนี่ย ฉินมู่ไม่อาจข่มความตื่นเต้นในใจได้ และกูร้องด้วยความปรีดาอยู่หน้าวัดร้าง ที่ผ่านมาเขาดื่มกินโลหิตวิญญาณทั้งสี่ปริมาณนับไม่ถ้วน แต่ก็ไม่อาจปลุกกายาเจ้าแดนดินได้ แต่ทว่าณบัดนี้เขาสามารถทลายกำแพงด้วยการปะทะกันของเสียงมารเทพพุทธ ความสำเร็จนี้ทำเขายืดอกเล็กๆ ด้วยความภาคภูมิใจ ตื่นเต้นดีใจอยู่ครู่หนึ่งฉินมู่ก็สงบใจลง และครุ่นคิดกำแพงทานกวิญญาณ สมบัติเทวทานกวิญญาณ เมื่อได้ชื่อว่าสมบัติเทวะ ก็แปลว่าเทพยดาได้ทิ้งสิ่งล้ำค่าอะไรไว้สักอย่างให้ข้าสินะ เมื่อหลับตาลงฉินมู่ก็มองเห็นรัศมีแสงสีทองในพื้นที่ระหว่างคิ้วของเขา เมื่อจิตสำนึกของเขาค่อยๆสำรวจดูสมบัติเทวะ เขาก็พบว่าภายในสมบัติเทวนั้นเป็นห้วงมิติพิเศษพิสดารอันเต็มไปด้วยแสงทองผ่องใส ดูคล้ายกับแดนสวรรค์โบราณ สมบัติเทวทานกวิญญาณไม่ต่างอะไรกับแดนวิเศษ อันประกอบไปด้วยมหาสมุทรแห่งแสง เมื่อจิตสำนึกเขาอย่างลึกเข้าไปในสมบัติเทวะ แสงเหล่านั้นก็หล่อเลี้ยงอุ้มชูมัน และทำให้จิตสำนึกเขาผ่อนคลายอย่างลึกซึ้ง แต่ไม่ว่าจิตสำนึกของเขาจะโบยบินเหนือทะเลแสงไปไกลเท่าใดก็ไม่เห็นอย่างอื่นเลย นี่ไม่ใช่สมบัติเทวทานกวิญญาณหรอกหรือ ทำไมไม่เห็นมีอะไรเลย หรือว่าพวกเทพเจ้าเอาสมบัติวิเศษของข้าไป ฉินมู่รู้สึกสับสน เมื่อเขาเปิดขุมสมบัติเทวทานกวิญญาณ แล้วสมบัติเทวะหายไปไหน ไม่ทันขาดคำเขาก็เห็นรูปสลักหินสูงเทียมฟ้ามันตั้งอยู่โดดเดี่ยวใจกลางทะเลแสง ทำไมถึงมีรูปสลักหินในสมบัติเทวทานกวิญญาณ หรือว่านี้คือสมบัติเทวะของข้าภาพที่เห็นงงงัน จนเมื่อจิตสำนึกของเขาเข้าไปประชิดกับรูปสลักหินนั่นเอง เขาจึงตระหนักถึงความประหลาดของมัน ตอนแรกเขาคิดว่ารูปสลักนี้ทำจากหิน แต่อันที่จริงแล้วไม่ใช่ รูปสลักหินนี้จะว่าทำจากหินก็ไม่ใช่หินจะว่าคล้ายหยกก็ไม่ใช่หยก มันผ่องใสเป็นประกายดูโปร่งแสง แต่ในขณะเดียวกันก็เปล่งรัศมีเย็นตา สิ่งที่พิศวงงงงวยที่สุดคือรูปสลักนี้ดูคล้ายกับฉินมู่เป็นอย่างยิ่ง แต่ไม่ใช่ฉินมู่ตอนนี้เป็นฉินมู่วัยแบบเบาะต่างหาก มีรูปปั้นของข้าอยู่ในสมบัติเทวทานกับวิญญาณด้วย หรือว่าเทพเจ้าจะรู้ว่าข้าหน้าตาอย่างไร เลยสลักรูปปั้นไว้แล้วซ่อนในสมบัติเทวทานกับวิญญาณ ไอเดียนี้ฉุกใจฉินมู่ และทันทีที่จิตสำนึกของเขาเข้าไปสัมผัสกับรูปสลัก เขาก็สูญเสียการควบคุมมันโดยสิ้นเชิง จิตสำนึกของเขาจมเข้าไปในรูปสลักนั้น ขอบคุณที่รับฟังจนจบ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งเอาไว้ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ตอนหน้า